โอเค ไปแล้วนะ บ๊ายบาย มาแล้ว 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 ไป พลอยไป เพชรพลอยอยู่นั่นแหละ เราไปกันเอง ปัด เออ เอาไว้นะ เออ ไปเลยวัด
บ๊ายบาย บ๊ายบาย ทวด บ๊ายบาย
ฮะ
บ๊ายบาย ทวด
โอ้ย จะไปทันจังหัน
เจ้าไป
มีอยู่ค่ะ มีอยู่ มีคนมาทำอยู่จ้า อย่างนี้ทุกปีเหรอจ้า หลวงพ่อว่าแต่ว่าเอิ้นลงมา เพิ่นมาเบิด วันนึงย่านแต่บ่มีคนมา วันนี้ของเราอ่ะเป็นวันสุดท้าย คนเขาจะบ่หลาย
เพราะว่านี่คนหลาย
แม่น มันบ่อังคน
ลูกหลาน
ข่อยมักเฮ็ดวันที่ 15 นี่ ทำแบบสบายสบายเงียบๆ ลานสุขภาพ
ศอศาลาเงียบเหงา เหงา
สอฤาษีหนวด
เหงา เหงา
เหงา เหงา เหงายังไง เหงายังไง
กุ๊กไก่ พี่แจนกุ๊กไก่
เฮ้อ นกตัวนั้น นกเอี้ยง
เอี้ยง
เอี้ยงอะเลี้ยงควาย ควายกิน
เอาเงินกันมาวัดมาวาเนี่ย
ดู
ตา ตาหาวนอน ตาหาวนอน ตาหาวนอน
ตาหาอะไร
มีหมาด้วยนะลูก หมาไอ้ตาล ไอ้ตาลมันจะชอบมาหายาย ยายก็เลยแบบ เอาไปขึ้นศาลาเลยลูก ไปขึ้นไปศาลาเด้อ ขึ้นไปศาลานะคะ
ขึ้นศาลาไปลูกไป
ขึ้นศาลาเด้อ ไปขึ้นไปเลย เฮ้ย อะไรรองเท้าพี่พลอยเหรอ ของพี่พลอยนั่นน่ะ นั่นน่ะ น่ะ มันหลุดอ่ะ มันหลุดอ่ะ มันหลุดจากตรงนี้เนี่ยลูก เนี่ย เอ๊ะ แมวเหมียวหลุด แมวเหมียวหนูหลุด หลุดเลย
อุ้มหน่อย
อุ้มหน่อย อุ้มหน่อย อาจารย์ดูนี่อ่ะ ก็เซลฟี่ <laughs> ดูโอโต้ ดูนี่โอโต้
คอละครัง
อันนี้คอระฆังอ่ะ คอระฆังข้างฝา เอาขึ้นไปเลยลูก ขึ้นไปเซลฟี่เลย ดูนี่ ดูนี่ อ่ะ เซลฟี่ขึ้นไปเลยค่ะ ขึ้นไปเลยนะ เซลฟี่นะ
ออโต้กำลังจะไปเที่ยวอยู่
เที่ยวไหนครับ
ไปเที่ยวน้ำ
เที่ยวน้ำ เที่ยวน้ำ
โอเค เตอร์เอาอัน
ไม่เป็นไร ตามไม่
เอาอันนี้ไป ท่านเขียว
เป็นไงอ่ะ เขาทำไมเอ่ย รู้ว่า
วุ้นใส่ว่าดอกวุ้นมาใส่งามๆ ดีๆ